ปลุกกระแสพรบสมรสท่าเทียมเรย่าแทมในงานสมรสนฤมิตไพรด์ลำธารสีรุ้งเตรียมแถลงข่าวกำลังเป็นกระแสสำหรับพรบสมรสท่าเทียมที่เตรียมประกาศใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนี้หลังจากที่คู่รักเรย่ารัชยานิลกาเจ้าของธุรกิจราเยียแท็กเอเจนต์จากประเทศออสเตรเลียและคู่รักนอกวงการคุณแทมณัฐิมนแสนยามาศบินลัดฟ้าจากออสเตรเลียประกาศแต่งงานในเมืองไทยเหมือนเป็นการปลุกกระแสให้กับคู่รัก แอล จี บี ที คิว ได้กล้าประกาศตัวและเป็นหนึ่งในคู่ตัวอย่างที่ ประสบความสำเร็จล่าสุดจึงได้เตรียมแถลงข่าวร่วมกับนางสาววาดดาวอนไนชุมาพรประธานและผู้ก่อตั้งนฤมิตไพรด์ผู้จัดงาน Bangkok Pride บางกอกไพรด์และกรรมาธิการสมรสเท่าเทียมภาคประชาชนและซัน สิทธวีธีรกุลชนผู้ก่อตั้งกลุ่มลำธารสีรุ้งตัวแทนกลุ่มคริสเตียน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ บวกโดยกำหนดแถลงข่าวในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น ณ ห้องจูปีเตอร์ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ชั้น หนึ่ง อาคารชาเลนเจอร์อิมแพคเมืองทองธานีโดยงานนี้ซัน สิทธวีธีรกุลชนผู้ก่อตั้งกลุ่มลำธารสีรุ้งตัวแทนกลุ่มคริสเตียน แอล จี บี ที คิว ไอ เอ บวกเข้าร่วมเป็นประธานในพิธีพร้อมร่วมสัมภาษณ์พิเศษถึงการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ไอ เอ บวกที่มีความเชื่อในพระเจ้าสนับสนุนให้คริสตจักรหันมาทำความเข้าใจเรื่องเพศหลากหลายและศึกษาพระคัมภีร์ในมุมมองใหม่อีกทั้งได้รับเกียรติจากวาดดาวอนไนชุมาพรประธานและผู้ก่อตั้งนฤมิตไพรด์ในฐานะผู้จัดงาน Bangkok Pride บางกอกไพรด์และกรรมาธิการสมรสเท่าเทียมภาคประชาชนและนงนภัสจรเจริญที่จะมาอัปเดตการเฉลิมฉลองงานแต่งงานคู่รัก แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น บวกและจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คู่ให้ทุกคนร่วม Celebration of Love โบกสะบัดธงไพรด์สีรุ้งประกาศชัยชนะวันแห่งประวัติศาสตร์ของ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น บวกฉลองกฎหมายสมรสเท่าเทียมอย่างเป็นทางการอีกด้วยงานนี้ใครอยากรู้เรื่องราวความรักของทั้งคู่และความคืบหน้าเกี่ยวกับพรบสมรสเท่าเทียมเตรียมอัปเดตเรื่องราวต่างๆแบบหมดเปลือกและร่วมเป็นสักขีพยานความรักร่วมกันในพิธีมงคลสมรสของคู่รัก แอล จี บี ที คิว ในแบบฉบับของยูริหรือหญิงรักหญิงส่งท้ายปีฉบับของยูริหรือหญิงรักหญิงส่งท้ายปี